จะตั้งจิต หรือไม่ตั้งใจ หากบาปด้วยอักขระพยัญชนะตัวใด บาปตั้งแต่หลังแสนเท่า บาปตั้งแต่เก่าแสนปี บาปปีนี้ บาปเดือนนี้ บาปวันนี้ บาปยามนี้ ขอจงเป็นอโหสิกรรมสำเร็จเสียสิ้นโทษ ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานะ ปัจจโย โหตุ บัดนี้ถึงเวลา ลูกขอลา ไปเป็นข้าพระบาท รับใช้ชาติบ้านเมือง ขออย่าได้มีปัญหา อุปสรรค ภยันตราย ทั้งหลายทั้งมวล อย่าได้มาล่วงล้ำก้ำกาย เบียดเบียน บีฑาชีวิตของลูกเลย ยกขันใส่หัว ยกขัน พ่อแม่ไปให้กันงามๆ นี่ก็ได้นะ วางขันไว้ละ วางขันไว้ วางขันไว้เพิ่น วางขันไว้เพิ่น เพิ่นว่า วางขันไว้ พ่อแม่ว่าตามเด้อว่า เจ้าของงานลง ลงมาละ เอาหมอบลง หมอบลง เอาพ่อแม่ฟังเด้อ เอา พุทธานัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ยัสสะกัมมัง กตัง ปาปัง กุสเลนะ ปะหิยติ โสมัง โลกัง ปภาเสติ อัพภา วุตโต วะ จันทิมา เอา บอกลูกละ จับหัวลูกไปลูก สั่งสอนจะบาดดู บ่ต้องเอาขัดเพิ่น บอกลูก บอกลู บอกลูกไปเลย ให้พ่อลูก เออ ให้พ่อลูก เอาจับหัวลูกนะ ไม่ไป ไม่พ่อไป ไปยังไง ไปยังไง ไป
ความมุ่งมาดปรารถนาไป
เออ เอาเรียบร้อย
เอาวันนี้
เอาพักกวนบัด
ตัวที่แล้วตัวบ่ง่ายปานใดเลย ไปทางใดล่ะ หัวละล้านเด้อ รวยผู้ว่าเข้ามา บาดนี้ทั้งบาดนี้แล้ว ที่ละ โอ้ยเนาะ เข้ามาเด้อ เข้ามาเด้อบาดนี้
จากน้ำเว้ย
เนี่ย อีได้เวลาอ่ะ
สี่ก็ห้าคนละเนาะ เอาล้านหนึ่ง
อันนี้ก็ล้านนึงก็ล้านนึงก็ล้านนึงก็ล้าน
เอาล้านหนึ่งเนาะ มันเป็นเลย
จะตื่น จะตื่นกันเด้อ ก็จะกัดอยู่ เป็นแล้วแล้วป่ะ
ยังบ่แล้ว
อันไหนบ่ครบบ่พอเจ้าเบิ่งดูล่ะ พออยู่บ่ล่ะ
พ่อเราก็โตแล้วชัวร์ ยังใช้อยู่